สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ คือวันนี้ผมมีความจำเป็นมากเลยครับ ที่ต้องมาทำคลิปนี้เนาะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ปืนกาวนะครับ กับการไล่ขอบหรือว่าเก็บขอบงานโฟมนะครับ ว่าผมมีวิธีการทำยังไงนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนซื้อพวกเครื่องบิน 3D ผมไปเนี่ย ผมเห็นแปะแล้วแบบเละเทะมากเลยอะ <laughs> ก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปดีกว่าครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการกันครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปหาเศษโฟมครับ เศษโฟมอะไรก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือตัดครับ ตัดให้มันเป็นสัก 45 องศาก็ได้ครับ สมมุติผมจะตัดอย่างนี้นะ ตัดออกมาให้มันเป็น 45 องศาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ให้มีด้านแหลมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาเราจะไล่ เราก็ไล่เลยครับ ไล่ขอบเอากาวปืนยิงเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ยิงกันนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ครับที่เราตัดมาเนี่ยไล่เลยครับ นี่ครับ ไล่แค่นี้เองครับ งานก็จะออกมาเรียบแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเรียบติดเนื้อไปเลยครับ แนบไปเลยเนี่ย นี่ครับ ไม่เลอะไม่เป็นตุ่มไม่เป็นอะไรด้วยนะครับ ยังไงเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้เพราะว่าเป็นวิธีที่ผมใช้อยู่ประจำครับ คือเวลาประกอบงานจะได้ไม่เละเนาะยังไงขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ